รีวิวเกม Rage of Demon King หรือความโกรธเกรี้ยวของราชาปีศาจเป็นไงชื่อโคตรเท่เลย เดี๋ยวเราคุยก่อนนะครับว่าก็คือ Demon King อ่ะชัดเจนนะครับดาบพิฆาตอสูรของเรานั่นแหละ ตัวเกมจะเป็นแนวแบบหลังจากที่กด Battle ต่อสู้แล้วเนี่ยปล่อยเกมมันจะ run แบบ auto นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของเนี่ยเห็นปะดูหน้า skill ดูอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ นี่ครับมันสวยตรงนี้ฮะประเด็นหลักๆเนี่ยอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ เป็นอย่างนี้เลยแต่ว่าทีเนี้ยมันมีในส่วนของว่ามันไม่ใช่แค่แบบเอาตัวละครแบบ up ตัวละครแล้วเอามาลงอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าในแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็แยกด้วยเนาะมีสายแท้งนะครับสายเพิ่มเลือดสายโจมตี สายตีหมู่ แล้วก็ยังมีในส่วนของธาตุด้วยเห็นป่ะมีเป็นธาตุไฟเนี่ยดูที่ซ้ายบนเนี่ยใบเดิมไม่เห็นป่ะมันมีแยกธาตุด้วยนะครับส่วนการเล่นก็เป็นอย่างที่เห็นเลยส่วนตอนนี้ถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆตรงนี้มันจะได้เศษนู่นนี่นั่นว่าไปนะครับจะได้ในส่วนของเพชรมาบ้างแล้วก็มีเศษใบไม้บ้างเพื่อเอาไปแลกของหรืออะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งมันมีเยอะแยะมากมายเอาละอันดับต่อมาเดี๋ยวผมเอาเมนูเกมต่างๆให้ดูก่อนละกันแต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวไปดูที่ summon ก่อนคือการสุ่มตัวละครนั่นเองสุ่มตัวละครเห็นหน้าข้างขวาตรงนี้ไหมครับ ดูที่อันนี้ครับเห็นป่ะมันมีถึง30นะครับเหตุผลก็คือว่าเราสามารถสุ่มฟรีได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย มีใบตรงเนี้ยคือเป็นใบสุ่มฟรีครับผมกดหนึ่งทีนะปุ๊บ อันนี้เป็นการสุ่มให้ดูไปเลย ดูว่าได้ตัวอะไรบ้างนะ เฮ้ยเมื่อกี้ได้เกนยะป่ะ ไม่มี SSR เลยว่ะ ได้แค่ SR นะครับแต่ไม่ได้ SSR เนาะแต่ว่าทีนี้ถ้าหลังจากที่เราได้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้นะน่าจะได้อยู่4หรือ5ตัวนี่แหละ ได้เศษนะพอได้เศษปุ๊บจะสามารถอัพ แรงขึ้นไปได้อีกอ่ะ ที่ผมเจอนะอันนี้ต่อ เมื่อกี้อิโนสุเกะนะครับ เนซึโกะ เมื่อกี้เป็นตัวธรรมดาหมดเลยนะอันนี้คือไม่มีตัวแบบ ไอ้นี่เลยมีแต่ SR ตัวเดียวมั้ง ตัวเดียวเอง อ่ะชัดเจนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเห็นว่าไอ้ที่มันเกิน30อ่ะเดี๋ยวขอสุ่มก่อนเอาให้มันครบ อ่ะจบ เนี่ยครับมันได้เป็น30 40ถูกไหมพอกดหนึ่งทีเนี่ยแล้วเราจะได้อันนี้มาด้วยจากนั้นเดี๋ยวเราไปเปิดแล้วก็จะได้เป็นเศษตัวละครมานั่นเองโอเคเดี๋ยวก่อนหน้านั้นขออีกนิดนึงแล้วกัน เห็นเพชรไหมครับทุกครั้งเปิด10รอบจะใช้อยู่ที่ 2,200 งั้นผมเปิดเลยนะครับ หมายความว่าเมื่อกี้ผมสุ่มไปแล้ว2รอบนะอันนี้รอบที่3แต่ว่าจะได้ตัวอะไรบ้างอีกเรื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเอาตัวละครให้ดูด้วยเนาะ เฮ้ย ไม่ได้เลยอะ อะไรวะเนี่ย ไม่ได้เลยว่ะ โอเคไม่ได้ช่างมันมาอันดับเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ มันมีในส่วนของตรงนี้ด้วยครับ อะไรวะ VV point อ๋ออันนี้ต้องเติมงั้นเราไม่เกี่ยวละมาในส่วนของตัวละครนะครับว่ามีตัวไหนบ้าง อย่างตอนนี้อันนี้คือตัวละครที่ผมมีเห็นป่ะ SSR มีทั้งหมดอยู่4ตัวเพราะเมื่อวานเปิดได้ นั่นเองนะครับเนี่ย4ตัวนี้เลย4ตัวนี้นะครับจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำหลังจากที่เราได้ตัวละครมาแล้วคืออันนี้ผมจะทำการอัพเลยนะครับแตะที่ทันจิโร่อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อคืนได้มาหลังสุดเลยสิ่งที่ต้องทำต่อครับดูที่อาวุธครับกด1ทีครับ ปุ๊บ กดอีกทีนะปุ๊บมันจะเด้งออกครับกดอีกที ปุ๊บเห็นไหมแปลว่ามันใส่ให้เองโดยอัตโนมัติจากนั้นมาที่ Level Up นะครับทุกๆ20 40 60มันจะเป็นการเบรกก็คือเหมือนกับอัพขั้นตัวละแล้วทีนี้ดูที่ skill นะครับเห็นไหม skill เนี่ยเดี๋ยวดูนะหลังจากที่ผมอัพนะครับกดนะ เบรกปึ๊บ เรียบร้อยครับเนี่ยเห็นป่ะ มันจะได้ skill เพิ่มขึ้นมาแต่ว่าแต่ละตัวละครเนี่ย skill จะไม่เหมือนกันผมจะยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวขอ quick level ก่อนอัพ60แล้วนะครับ อันดับต่อมาใช้ถึงตั้ง500นะตอนนี้มีแค่100เดียว แล้วก็มีไม่พอด้วย ส่วนตรงนี้ใส่อาวุธโอเคเรียบร้อย อันนี้เอาให้ดูก่อนส่วนใหญ่จะอยู่ที่ระดับนี้ทั้งหมดนะครับทุกตัวเห็นไหม ทุกตัวผมอยู่ระดับนี้หมดแล้วหมายความว่าทุกตัวละครหลังจากที่เบรกไปเวล60แล้วเนี่ยมันจะมี skill ถึง2 skill นั่นเองในตอนที่เล่นนะครับเดี๋ยวขอกดแป๊บหนึ่ง อันนี้ได้เพิ่มมาเกนยะใช่เพราะเมื่อกี้เห็นอยู่นะว่าได้แต่ว่ามัน SR นะครับเลยไม่ต้องสนใจมากก็ได้ อันดับต่อมาในการเล่นนะฮะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลงเป็น Arena นะครับเป็นการต่อสู้กับคนอื่นนั่นเองหลังจากนั้นดูที่ค่าพลังครับ เห็นไหมแสนกว่าอันนี้เราไม่ไหวอยู่แล้วแต่ว่าอันดับของเราเนี่ยพลังโดยรวมอยู่ที่ 50,000 งั้นก็เอาซักอันนี้ละกัน เนี่ยครับหลังจากต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วน SSR เป็นไปได้ควรมี5ตัวแต่ทีนี้มันสุ่มไงมันต้องสุ่มเราเลยต่อไม่ได้เนาะอย่างลุยเนี่ยอยู่ที่ SR เท่านั้นนะครับถ้าผมอัพมาแล้วเลยไม่เปลี่ยน อ่ะอันดับต่อมาเดี๋ยวดูที่ skill นะครับอันนี้แค่ขั้นแรกนะ เนี่ย turn 2เห็นป่ะ ยังลุยอ่ะ skill ดีมากเห็นหยักไย่ไหมครับที่อยู่ข้างล่างพอโดนหยักไย่เสร็จแล้วเนี่ยอีกฝ่ายจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย นี่ครับแล้วมันมีการต่อสู้แบบนี้ด้วยคือ skill ที่2นะ เกนยะก็ดีแต่มันไม่แรงเนาะเนี่ย เห็นป่ะที่ผมเลือกทันจิโร่เหตุผลเพราะแบบนี้ครับเพราะว่ามันเป็นหมู่ฮะ คือมันดีเนี่ยเลนโกคูเนี่ยก็ดีไอ้นี่คือเฉยๆเพราะว่ามันตีแค่คนเดียว เห็นไหมแต่ว่าอย่างตัวกิยูเนี่ยดีเหมือนกันแต่คงเอาให้ดูไม่น่าทัน <laughs> ให้ดูคงไม่ทันเพราะว่าเมื่อกี้ดันโดนใหญ่ พอโดนใหญ่เสร็จปั๊บเนี่ย skill ที่เราจะได้ใช้ก็อดไปเลยหมายความว่าถ้าคุณหาตัวละครควรหาแบบลุยเนี่ยจะดีแม้ว่ามันไม่ใช่ SSR นะครับแต่ว่ามันสามารถล็อกเป้าหมายได้พอล็อกเสร็จ turn นั้นคือเสียแทนที่จะ skill ก็ไม่ได้ใช้ โอเคไหม ส่วน ID เนี่ยผมโชคดีหน่อยที่ผมได้อิโนสึเกะตัวนี้มา เพราะว่ามันเหมือนเป็นตัวแท้งอะครับ สมมุติถ้าผมเอาไออิโนสึเกะเนี่ยออกแล้วเอากิยูเนี่ยหรือทันจิโร่ไว้ข้างหน้าป่านนี้อาจตายไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันถึกไม่เท่านั่นเอง อ่ะเนี่ยเห็นป่ะแล้วมันมีเนี่ยเห็นป่ะมันเหมือนมีเกราะเพิ่มเป็นโล่เพิ่มมานิดหน่อยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยแล้วก็กันสถานะได้ด้วยนี่แหละคือข้อดีของอิโนสึเกะนะครับ เป็นไง skill ปึ้ง แต่เป็นแบบเดี่ยวๆนะครับกิยูเดี่ยวๆถ้าทันจิโร่จะเป็นแบบหมู่เนาะ สวยไหมสวยไหม ท่าสวยไหม อันนี้อิโนสึเกะอันนี้โจมตีต่ำสุดนะครับ ทันจิโร่กี เนี่ยคนน่าจะชอบเพราะเหตุผลนี้มากกว่าเนาะสำหรับในการ เล่นมาจะจบแล้วจะจบแล้วอีกนิดเดียว ก็อย่างที่บอกนะครับในการเล่นเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรมากมายเนาะแค่ปล่อยเดี๋ยวเกมมันเล่นไปเองครับ แต่ยังไงชนะอยู่แล้วเพราะว่าดูจากค่าพลังต่างกัน10,000เนาะเฮ้ยแต่ตัวนี้เขาถึกดีเนี่ย ถ้าเขาเอาตัวนี้มาไว้ข้างหน้าผมว่าอาจจะดีกว่านะ โอเคครับเรียบร้อย ชนะแล้ว นะครับแล้วก็อันดับต่อมาในส่วนของ Battle เนี่ยจะเป็นการแบบต่อสู้ไปเรื่อยๆแต่การต่อสู้เนี่ยคำแนะนำคือต้องควรมี ดูตรงนี้ด้วยนะครับเช่นตรงเนี้ยไปอยู่ที่95ใช่ไหมหลังจากนั้นก็ไปทำภารกิจนี้ต่อ เพื่อให้มันผ่านไปแต่ละด่านเราจะได้ของตรงนี้เพื่อมาอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะครับอย่างเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ป่ะว่าผมต้องใช้เศษเนี้ย ถึงตั้ง500หมายความว่าเป้าหมายต่อไปของผมก็คือ ตรงนี้ให้ถึงด่าน95ซึ่งถึงแน่นอนอยู่แล้วถ้าเล่นแล้วก็อันเนี้ยให้ได้ครบด่านที่50ส่วนอันนี้อยู่ไหนนะครับต้องเอาให้ดูก็คือนี่ตรงนี้เลย และมาที่ตรงนี้ ครับเนี่ยเห็นป่ะเล่นเรื่อยๆครับแต่กว่าจะถึงเนี่ยผมได้เศษถึงอยู่แล้วหมายความว่าถ้าถึงตรงนั้นผมอาจจะอัพได้ทีเดียว2ตัวละครเลยคืออัพ60ไป80โดยทันทีนั่นเองเนี่ยแล้วก็อัปเกรดตรงนี้ได้ด้วยปึ๊บ ก็หวังว่าจะชอบละกันนะครับเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาน่า ส่วนใหญ่คนน่าจะเล่นเพราะว่าเป็นดาบพิฆาตอสูรนี่แหละไม่น่ารอดเพราะผมก็เป็นอีกคนนึงเหมือนกันตอนแรกคือฮะมีด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยงงว่าพอเห็นหน้าทันจิโร่ก็เข้ามาเลยอ่ะ ต่อมานะครับเดี๋ยวก่อนจบก็คือเอาให้ดูถึงตัวละครว่ามีตัวไหนบ้างนั่นเองนะครับ อันนี้ที่ผมมีนะครับ SSR 4ตัวนี้นะครับนอกนั้นเป็น SR ทั้งหมด ตามนี้เลยอันนี้คือตัวละครนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวละครทั้งหมดในเกมดีกว่า คือหน้านี้เลยเห็นว่ามีอสูร ข้างขึ้นด้วยนะครับข้างแรมนะครับนี่ แล้วก็มีลุยแบบ SSR ด้วยนะครับนี่ถือว่าดีนะถือว่าดีเห็นแล้วอยาก แล้วก็ตัว SSR เนี่ยจะมีในส่วนของ skill เห็นชัดเจนนะครับมีถึง5 skill เลยครับนี่แต่ทีนี้ผมเอาให้ดูเพิ่มนิดหน่อยนะครับอ้าวแล้วถ้าตัวแบบ4ดาวเนี่ยอย่างทันจิโร่เนี่ย4ดาวแต่เป็นหน้าสีทองได้เพราะว่ามันเก็บได้ครบครับพอเก็บครบเนี่ยมันก็เลยเปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีทองนะครับแต่ปัญหาคือ skill เห็นไหม skill ก็คือยังมีแค่นี้เหมือนเดิมมันไม่เหมือนตัว SSR ครับเห็นป่ะมันมีทั้ง5 skill ครับมันเลยปลดล็อกได้น่าจะถึงเวล100นะคิดว่านะต่อไปน่าจะ80แล้ว100นะครับเดี๋ยวต้องไปเล่นก่อน อ่ะเอาตัวละครให้ดูต่อนี่พี่น้องนะครับ ปึ๊บโทคิโท นี่ มีอะไรอีก เทนเกน ไอเนี่ยเซนิสึเก่งนะครับตอนที่เจอแม่งตีแบบหมู่ไม่ว่าแล้วมันติดช็อตด้วยครับมันติดสถานะดีเช่นกันครับ อันนี้ก็ตีหมู่เหมือนกันนะครับตีแรงด้วยนะฮะเจอแล้ว อันนี้เดี๋ยวรู้สึกว่าซาคอนจิน่าจะมีการแจกนะครับเนื่องจากเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งมาครับผมเจอแล้วมาที่ New Server นะครับจากนั้นมาที่ นี่ login นะครับถ้า login วันที่2ก็จะได้เป็นซาคอนจิเนาะส่วนถ้าวันสุดท้ายจะได้เป็น ตัวนี้เลยนั่นเองนะฮะก็หมายความว่าทุกคนน่าจะมี SSR ครบกันแบบทุกตัวนะครับแต่ที่ผมมองอ่ะคือตัวนี้ครับ นั่นเองนะฮะไอ้ส่วนอันนี้คือเฉยๆอะถ้ามันเฉยๆมากก็มีไม่มีก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นโล่เห็นป่ะเพราะว่าตัวละครมันขึ้นอยู่เนี่ยว่า Defender นะครับ เนี่ย DPS ก็คือสาย damage ไปเลยก็ ลองเล่นกันดูแล้วกันนะฮะตอนนี้มีโหลดใน iOS แล้วสามารถโหลดได้เลยเอาคำนี้ไปพิมพ์ก็ขึ้นแล้วครับ